สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวยchannel นะคะ วันนี้วันที่ 7 สิงหาคมนะคะ บีก็จะมาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะทั้งฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติและก็ VIP ให้เหมือนเดิมเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ 7 สิงหานะคะ เรามาดูผลย้อนหลังของงวดประจำวันที่ 6 สิงหากันก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างและตัวที่บีวางให้เข้าหรือเปล่านะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ บีให้วิ่งรูด 2 และ 9 ให้เน้น 2 4 2 8 และก็ 95 เนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก 85031 นะคะ ของเราฮานอยเฉพาะกิจของเราก็ไม่เข้านะคะ ถ้าเลขหลุดหรือผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเนาะ สูตรทุกสูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ และก็ฮานอยพิเศษนะคะ B ให้วิ่งรูด 1 และ 0 ให้เน้น 1 ฟัน 1 เน้น 17 18 และก็ 09 นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก 60231 นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูดอัด 1 ล่างนะคะ และก็เข้าวิ่งรูด 0 ตัวรองบนนะคะ เจาะไม่แตกเนาะ ถ้าใครวิ่งรูดนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ ถ้าใครเจาะนะคะ ตามที่บีเจาะให้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ บีให้วิ่งรูด 3 และ 9 ให้เน้น 3 ฟัน 3 อัด 3 เน้น 3 1 3 2 และก็ 97 นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก 4 6 7 3 8 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด 3 ตัวอัดล่างนะคะ และก็เจาะแตก 38 ตรงๆนะคะ ใครที่ตามฮานอยปกตินะคะ บีก็ดีใจด้วยเนาะ ให้อัด 31 32 และก็ 97 นะคะ 31 ตัวที่บีให้อัดนะคะ ก็ไปออกฮานอยเฉพาะกิจและก็พิเศษนะคะ ให้อัด 97 นะคะ แต่ดันกลับหัวเป็น 67 เนาะ ถ้าใครกลับหัวนะคะ ก็จะได้อยู่นะคะสำหรับฮานอยปกตินะคะ และก็ฮานอย VIP นะคะ B ให้วิ่งรูด 8 และ 3 ให้เน้น 81 82 และก็ 34 เนาะ ฮานอย VIP นะคะ ผลที่ออก 00260 นะคะ ฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็หลุดทั้งใบเลยเนาะ สรุปผลวันนี้นะคะฮานอยเฉพาะกิจและก็ VIP ของเราหลุดทั้งใบเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะออกสลับกันเนาะบีวางฮานอยพิเศษ 06 นะคะ แต่ดันมาออกฮานอย VIP เนาะและก็บีวางฮานอยปกติให้อัด 31 นะคะ แต่ดันไปออกฮานอยพิเศษและก็เฉพาะกิจนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบตัวที่บีเน้นให้นะคะ แต่ละฮานอยบีจะเน้นให้แค่ 3 หางเท่านั้นเนาะ ก็เป็นบ่อยนะคะที่ฮานอยของเรานะคะออกสลับกัน มันก็มีนะคะ เพราะว่ามันก็บ่อยด้วยที่บีสังเกตมานะคะ มันชอบออกสลับกัน ถึงเราจะคำนวณสูตรฮานอยพิเศษ หรือว่าปกติหรือว่า VIP มาโดยตรง บางทีออกสลับกันก็มีนะคะฮานอยชอบออกสลับกันแบบนี้นะคะ เท่าที่บีสังเกตและก็คำนวณสูตรจากแนวทางเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ 7 สิงหานะคะ บีก็ฝากพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะคะ เราไปรับชมของงวดประจำวันที่ 7 สิงหาคมกันเลยนะคะ ว่าบีจะเน้นตัวไหนให้บ้างแต่ละฮานอยเนาะ นอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 7 สิงหาคมนะคะบีจะให้วิ่งรูด 1 และ 3 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 15 16 19 34 36 และก็ 39 นะคะ นอยเฉพาะกิจของเรานะคะ B จะให้เน้น 1 นะคะ จะให้เน้น 1 ฟัน 1 อัด 1 นะคะ เน้น 15 16 และก็ 39 นะคะ นอยเฉพาะกิจของเราเนาะก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ และตัววิ่งรูด B ให้วิ่งรูด 1 และ 3 ให้ฟัน 1 อัด 1 นะคะ และก็ 3 ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลข 8 นะคะ B ก็จะวางให้ 815 นะคะ และก็ 816 นะคะ นอยเฉพาะกิจของเรานะคะ ตัวที่ B ชอบมากๆเลยนะคะ ประจำงวดวันที่ 7 สิงหาคม B ชอบ 15 นะคะ 3 ตัว 815 เด้อ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สูตรที่บีวางให้เกิดจากการคำนวณสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นเนาะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ตามอย่างมีสติกันด้วยเนาะ บีว่ายังไงฮานอยเฉพาะกิจก็ต้องมา 1 นะคะ ก็ขอให้มาตามนี้เนาะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ประจำงวดวันที่ 7 สิงหานะคะ บีจะให้วิ่งรูด 0 และ 5 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 04 06 07 51 52 และก็ 53 นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B จะให้เด่น 0 นะคะ จะให้เด่น 0 ฟัน 0 อัด 0 นะคะ จะให้เน้น 04 06 และก็ 53 นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ตัววิ่งรูด B ให้วิ่งรูด 0 และ 5 ให้เน้น 0 ฟัน 0 อัด 0 เน้น 04 06 และก็ 53 นะคะ และก็ 3 ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลข 9 B ก็จะวางให้ 940 นะคะ และก็ 953 นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมานะคะ B คิดว่า 0440 นะคะ เด่นมากเลยนะคะ 0440 เด่นมากๆเลยนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ ฮานอยพิเศษเนาะ 3 ตัว 940 เด้อ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันนะคะ เราไปดูกันต่อที่ฮานอยปกติกันเลยเนาะว่าบีจะให้ตัวไหนนะคะ ฮานอยปกติประจำงวดวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ B จะให้วิ่งรูด 8 และ 2 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 84 85 80 23 26 และก็ 27 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้นะคะ ตัวที่ B จะให้เด่นและเน้นนะคะ B จะให้เด่น 8 เน้น 8 ฟัน 8 อัด 8 นะคะ จะให้เน้น 84 85 และก็ 26 นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยได้เลข 6 นะคะ B ก็จะวางให้นะคะ 684 นะคะ และก็ 685 นะคะ ฮานอยปกติของเราก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เน้นที่ตัววิ่งรูดมากกว่าเนาะ บางที B ก็เจาะไม่แตกนะคะ เพราะว่าคำนวณสูตรมายังไง B ก็วางให้ตามนั้นเนาะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันทุกวันนะคะ แต่บางทีถ้าสูตรไม่มาก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเนาะสำหรับฮานอยปกติของเรานะคะ B ให้เน้น 8 ฟัน 8 ให้เน้น 84 85 และก็ 26 เนาะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆเลยนะคะ ก็คือ 84 นะคะ 3 ตัว 684 เด้อ ก็ฝากตัวนี้ด้วยนะคะ เด่นมากๆเลยเนาะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอย VIP กันเลยนะคะ เรามาดูกันต่อที่ฮานอย VIP กันเลยนะคะฮานอย VIP ของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูด 9 และ 8 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 92 96 97 82 86 87 ฮานอย VIP ของเรานะคะ B จะให้เน้น 9 นะคะ จะให้เน้น 9 ฟัน 9 อัด 9 นะคะ เน้น 96 นะคะ และก็ 97 นะคะ และก็ 82 นะคะ อีกตัวหนึ่งเนาะฮานอย VIP ของเรานะคะ จะเด่น 9 มากๆเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบตัวเจาะเนาะ ก็สามารถจับวิ่งรูดก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์เนาะ และก็ 3 ตัวนะคะ B ก็จะวางให้นะคะ 297 นะคะ และก็ 569 นะคะฮานอย VIP ของเรานะคะ ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เลยนะคะ ตัวที่ B คิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆนะคะสำหรับฮานอย VIP นะคะ B ชอบ 97 นะคะ 3 ตัว 297 นะคะ ฟันขาดตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ ยังไงก็ขอให้มาตัวที่บีฟันให้ทุกๆฮานอยนะคะ และก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันทุกวันนะคะ บีก็จะพยายามคิดค้นสูตรดีๆ และก็นำแนวทางดีๆ มาวางให้แบบนี้ทุกๆวันเนาะ แต่ถ้าบีผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ สูตรก็มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่หรือที่กดติดตามบีอยู่แล้วเนาะบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่บีมาอัพคลิปแนวทางฮานอย ไม่ว่าจะสูตรวิ่งรูดตัวเจาะหรือสูตรเด่นฮานอยนะคะ ก็จะแจ้งเตือนขึ้นอัตโนมัติให้พี่ๆได้เห็นทุกๆคนเนาะพี่ๆทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่บีวางให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ